สวัสดีตอนสายนะคะทุกคน
Okay.
วางมือจากงานการเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรรองท้องกัน วันนี้จะชงกาแฟเป็นเมนูลาเต้สูตรโฮมเมดชงดื่มเองง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ เริ่มด้วยเปิดเครื่องชงกาแฟ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานแล้วก็ตีโฟมนมเตรียมไว้ก่อน จนกว่าจะได้โฟมนมที่เนียนนุ่มตามต้องการแล้ว จากนั้นก็ชงกาแฟต่อ จนได้ปริมาณน้ำกาแฟประมาณเศษ1/3ของแก้ว
Okay.
แล้วก็มาถึงขั้นตอนการชงนะคะ โดยทำการเคาะไล่อากาศออกจากโฟมนมที่เราเตรียมไว้ เพื่อให้ได้โฟมนมที่เนียนนุ่ม ไม่มีฟองอากาศปน และง่ายต่อการทำลาเต้อาร์ตนั่นเอง จากนั้นค่อยๆรินน้ำนมร้อนลงตรงกึ่งกลางของแก้ว จนได้ปริมาณ2/3ของแก้ว ขั้นตอนนี้สำหรับมือใหม่อาจใช้ช้อนกั้นโฟมนมไว้ด้วยนะคะ จากนั้นก็ตักโฟมนมเนียนๆโปะหน้าลงไปอีกประมาณเล็กน้อย ในวันนี้เราจะทำลาเต้อาร์ตเพื่อให้กาแฟของเราน่าดื่มขึ้นค่ะ
Okay.
และในขั้นตอนการทำลาเต้อาร์ตนี้ก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มลูกชิ้น หรือเหล็กแหลมสำหรับเขียนลาย วาดลวดลายลงบนโฟมนมสรรสร้างได้ตามจินตนาการและความชอบค่ะวันนี้เราจะทำลายพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งต้อนรับวันใหม่กันค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เมนูลาเต้สูตรโฮมเมดชงดื่มได้เองง่ายๆที่บ้าน
Okay.
เดี๋ยวเราจะกินคู่กับขนมเด็กน้อยนะคะ เค้ก stick คล้ายๆบราวนี่นะ ซองละ5 บาท กำไรอยู่ที่ไหนนี่ ต้องทำล็อตใหญ่มากเลยนะ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็มีซอสช็อกโกแลตอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ5 บาท เดี๋ยวจะมารีวิวให้เลยนะคะ
Okay.
เนื้อเค้กก็จะประมาณนี้ มีความหอมความนุ่ม ไม่หวานมากนะกำลังดีนะเนี่ย5 บาทนี่คุ้มนะ ถั่ว โรยๆด้วย แล้วก็ ชอบที่เขาไม่หวานมากเนาะ5 บาทนี่โอเคเลยนะ
Okay.
คุ้ม งั้นมาดื่ม ลาเต้ของเราบ้างนะคะ
Okay.
ก้นแก้วนี่ก็ ใส่นมข้นหวานไปแล้ว2 ช้อนชา แล้วก็มีหยอกเกลือไปนิดหน่อยนะคะ เกลือนี่ขาดไม่ได้นะ ดื่มกาแฟไม่ใส่เกลือนี่เหมือนชีวิต ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งมาดื่มด้วยกันนะคะ Cheers หอม ชื่นใจ
ชื่นใจ
กาแฟโฮมเมดง่ายๆที่บ้าน รองท้องตอนสายๆขนมนี่ใช้ได้เลยนะ จะเป็นขนมร้านโชห่วยอ่ะ ขายส่งอ่ะ ถ้าเราไปซื้อที่ร้านเนี่ย ชิ้นละ4 บาทนะ ไปทีเราก็จะซื้อมาเยอะๆ มาตุนไว้ แม่ค้าเขาซื้อไปขายเขาก็จะได้กำไรชิ้นละบาท แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้จะเหลือกำไรหรือเปล่าเนาะ
น้ำมันแพงขึ้นเนาะค่าขนส่งแล้วก็แพงขึ้น เราต้องส่งเป็นล็อตใหญ่ๆให้ร้านโชห่วย แล้วก็มาขายส่งอีกทีนึง เค้กกล้วยหอมก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีสาลี่อบ มีเค้กลายหินอ่อนมีหลายอย่างนะ มีหลายอย่างให้เลือก นี่5 บาทถือว่าคุ้มนะเนี่ย
ยายนิด แมว ยายนิด เอาลูกไปซ่อนไว้ใต้หลังคานี่นิด เมื่อคืนนี้หล่อนคาบลูกออกมา ลูกยังตัวเล็กๆอยู่เลย อายุประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ลูกแมว แล้วหล่อนก็ทิ้งลูกลงมานี่นะ2 เมตรเกือบ3 เมตรนี่นะ ที่ทิ้งลูกลงมาตรงพื้นตรงนี้ โอ้ย ดีที่ลูกก็มีสัญชาตญาณนะ เขาก็จะลงท่าคว่ำนะ เขาเอาไปซ่อนไว้ใต้หลังคา
ไปไปรีบกินแล้วขึ้นไปให้นมลูกนะนิดนะ โอ้ อะไรจะกัดหรือเปล่า อยู่ในซอกหลืบใต้หลังคานะ
ไปกินเสร็จแล้วขึ้นไปหาลูกไปลูกไป นิดไปดูแลลูกนะ วาสนากำลังออกดอก วาสนาในกระถางนี่ดอกเขาน่ารักน่ารัก กลางวันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกนี้ แต่ถ้ากลางคืนนี่จะหอมจะรุงใจมากเลยนะกลิ่นเขาชำปักชำนะ
Okay.
ประมาณ2 ปีกว่าๆละยังเห็นดอก รดน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนผักทั่วๆไปนี่ยังไม่ได้เติมดินเลย เอาดินเอาธาตุอาหารมาเติมให้เขา อันนี้เป็นวาสนามังกรหยกนะคะ วาสนาสีเขียวล้วนนะเนาะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์ วาสนาอธิษฐาน วาสนา วิกตอเรียที่แบบ มีราคาหน่อยเนาะ ก็จะเป็นแบบด่างสวย ปลูกไว้ในร่มได้นะคะ ที่มีแสงฟุ้งเข้ามาเนี่ยนะ แสงฟุ้งเข้ามาช่วงกลางวัน อันนี้เขาก็อยู่ได้ รดน้ำวันเว้นวัน วันเว้น2 วันเขาก็อยู่ได้นะ เพิ่มมุมสีเขียวตรงนี้ สวยดี เลี้ยงง่ายนะ ทน อึด ไว้ฟอกอากาศเพิ่มมุมสีเขียวให้บ้าน วันนี้แดดออกอากาศอุ่นขึ้นนะคะ โอเค ก็ขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่มุกกี้แฟมิลี่ ขอบคุณที่ติดตามเช่นเคย วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย
Okay.